สวัสดีครับทุกท่านนะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนานะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคา Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กสีดำแดงนะฮะ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ สีดำแดงใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่ลงให้นี่ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะ หรือว่าพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถใช้งานนะฮะ หรือว่ากำลังตัดสินใจนะครับ ที่จะซื้อรถ Honda นะฮะไว้ขี่นะฮะไว้เที่ยวสงกรานต์นะครับ วันนี้ก็มี Honda Wave หนึ่งสองห้า มาแนะนำนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำแดงนะฮะ สีนี้สวยนะครับ เป็นรุ่นเดียวนะฮะที่เป็นเบาะแดงนะครับ ปกติเบาะแดงนะฮะ ถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบสาม นี่จะอยู่กับสีขาวแดงนะครับ แต่ว่า สองพันยี่สิบสี่ นี่จะมาอยู่กับสีดำแดงนะครับ แล้วก็ถ้าตัว สองพันยี่สิบสาม นะฮะก็จะเป็นสีดำเทานะครับ ตรงนี้จะเป็นสีเทานะครับ แต่ว่าตัว สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ แต่ว่าสีดำตัดสีแดงนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับนี่ฮะ แล้วก็ขายดีด้วยนะครับสำหรับสีดำแดงนี้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่สนใจเยอะมากนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เขตแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่จังหวัดนะครับ บางคนก็ชอบสีอื่นนะฮะ บางคนก็ชอบสีดำแดงนะฮะ บางคนก็ชอบสีขาวน้ำเงินนะฮะ บางคนก็ชอบสีเทานะครับ บางคนก็ชอบสีแดงนะครับ เพราะว่า Honda Wave หนึ่งสองห้า นะครับ ตัวล้อแม็กปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มีทั้งหมดอยู่ สี่ สีนะครับ ส่วนล้อซี่ลวดก็มีอยู่ สอง สีนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ เนี่ยข้างหน้าก็จะเป็นสีดำเงาเลยนะครับ ดำนี่ก็จะเป็นสีดำแบบดำลื่นนะครับนี่ฮะ เวลาเปื้อนเวลาติดอะไรนี่ก็จะเช็ดออกง่ายนะครับ ถ้าเป็นสีแบบเงาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบนะครับ บางคนก็ชอบสีด้าน บางคนก็ชอบสีเงานะครับ แต่ว่าปีนี้ Honda เขาก็ทำมาเป็นสีเงาให้สองสีนะครับ สีด้านก็ให้สองสีนะครับ ในส่วนของราคาล่าสุดนะครับ ตอนนี้ราคาเดือนมีนานะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ ร้านของเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบ บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กนะฮะ ปี สองพันยี่สิบสี่ สีดำแดงนะฮะ นี่ฮะ สีแดงใหม่นะครับ แต่เป็นสีแดงเงานะฮะ สีใหม่สวยมากนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เพราะว่ารถก็เพิ่งมานะครับผมนะฮะ รถเพิ่งมาถึงนะครับ แต่ว่าคันนี้ก็รถผลิตวันที่ ยี่สิบสอง มีนานะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ แล้วก็รีวิวให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงปิดเทอมนะครับ เดือนเมษาพฤษภาก็จะเปิดเทอมแล้วนะครับ เผื่อมีผู้ปกครองนะครับ กำลังมองหารถใช้งานให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนนะครับ วันนี้ก็แนะนำก็จะเป็นตัว Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัว ล้อแม็กตัวท็อปนะฮะตัว สองพันยี่สิบสี่ สีใหม่ลายใหม่นะครับ มาแนะนำนะฮะ นี่ฮะ สีสวยนะครับ สีดำ แล้วก็เบาะแดงนะฮะแล้วก็จะมีสีดำตะเข็บตรงนี้นะครับ ในส่วน สองพันยี่สิบสี่ ก็ระบบไมล์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะฮะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบเข็มอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีเกจ์น้ำมันนะฮะระยะทางก็อยู่ในนี้เลยนะฮะตำแหน่งบอกเกียร์ก็อยู่ตรงมุมนี้นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อกสองชั้นนะครับ มีทั้งสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้านะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับผมนะ นี่ฮะสีใหม่สวยมากนะครับ สีดำแดงตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน HONDA จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ของเราขายเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์นะฮะหรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ ตอนนี้เงินสดก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะเงินผ่อนก็ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับผมนะฮะ ทุกวันนี้ก็ ออกรถง่ายนะครับ ใช้แค่บัตรใบเดียวนะฮะไม่ต้องใช้คนค้ำแล้วนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขการผ่อนนี่ทุกวันนี้เขาก็เช็คเครดิตบูโรนะครับผมนะเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมนะฮะ ดาวมากก็ส่งน้อยนะครับ ดาวน้อยก็ส่งมากนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับ หรือว่าไม่อยากดาวก็ซื้อเงินสดก็ได้นะครับ จ่าย ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบ บาท รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ราคานี้ทางร้านของเรานี่โอนให้พร้อมทำทะเบียนทำพรบให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ ลูกค้ารอรับป้ายทะเบียนกับคู่มือได้เลยนะครับ ประมาณไม่เกิน สี่สิบห้า วันนะฮะ ทางร้านจัดการให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะนี่ฮะข้างหน้าก็จะเป็นดิสนะฮะข้างหลังจะเป็นดัมนะฮะ ยางนอกก็ใช้ของวีระเบอร์นะฮะขนาดยางนี่ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะฮะก็จะไม่มีสายไม้แล้วนะฮะ ส่วนเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สอง วาล์วนะฮะเป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ ห้าสิบ มิลนะฮะแต่ว่าช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับเป็นระบบเกียร์นะฮะแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับสำหรับท่านใดที่ กำลังมองหารถให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนนะฮะแนะนำตัวนี้นะฮะเพราะว่าหนึ่งประหยัดน้ำมันมากนะครับเพราะว่าลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะฮะเติม หนึ่งจุดสี่ นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ ประหยัดมากนะครับสำหรับเวฟหนึ่งสองห้านะครับแล้วก็ราคาที่ติดมากับรถนี่ ห้าหมื่น เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับ ราคานี้ก็ยังไม่รวมภาษียังไม่รวมพรบนะฮะแต่ว่าของเราก็มีค่าโอนค่าทะเบียนค่าพรบนะครับก็จ่ายรับรถอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบ บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็ก สีดำแดงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นี่ฮะข้างหลังก็จะเป็นล้อแม็กข้างหน้าก็จะเป็นล้อแม็กนะฮะแต่ว่ายางหลังของเขานี่ใหญ่มากนะครับนี่ฮะ ขนาด สองจุดเจ็ดห้า นะครับหรือว่า แปดสิบทับเก้าสิบ นะฮะขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลายห้าก้านสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ระบบไฟนี่ไฟหน้ากับไฟท้ายนี่เป็น แอล อี ดี นะฮะส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับแล้วก็ระบบเบรกหลังก็เป็นแบบดำนะฮะ ข้างหน้าดิสส่วนข้างหลังนี่เป็นดำนะครับ แล้วก็ฝาครอบ ท่อนะตรงนี้ก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะแล้วก็จะมีโลโก้แล้วก็สติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้สามปีนะครับ สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะ ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ห้าปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางด้วยนะครับผมนะฮะครั้งแรกก็ หนึ่งพัน กิโลนะฮะพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะหรือว่าถูกใจก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะเคยซื้อเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่า แต่ละเขตแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนที่นี่ก็ จ่ายรับรถรวมจดทะเบียนอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบ บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ